สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมา ถอยโทรศัพท์มือถือใหม่ครับคุณผู้ชมนี่ผมจะมาที่อยู่ที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองครับ ผมก็อยู่แถวๆนาลาเก่าเนี่ยคุณผู้ชม นาลาเก่าก็จะมีร้านอยู่นี้ร้านนะครับ ผมมาซื้อ เครื่องที่สามนะครับในร้านนี้ครับอ่าแบนนาน่าครับแบนนาน่าแบนนาน่า สาขาอยู่ที่อำเภอในเมืองนี่แหละครับติดกับนาลานี่ฮะ ผมจะเข้าไปแล้วนะครับ เห็นบอกให้ดึงแล้วโอ้ดึงผมจะไปดู โทรศัพท์ใหม่ครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Redmi สวัสดีครับคุณน้อง มีอะไรให้ผมชมบ้างครับวันนี้ <laughs> สวัสดีจ้าโอ้สวัสดีอู้คุณผู้ชม คุณน้องอยู่คนเดียว นี่ร้านใหญ่โตมโหฬารแต่แต่ว่าคุณน้องอยู่คนเดียว แต่ถือว่าเวลาเวลาจูนเครื่องจูนอะไรก็รู้สึกเป็นส่วนตัวดีคุณผู้ชม ผมไปดูแล้วนะ ผมชอบใจยี่ห้อนี้ราคาไม่แพงครับวันนี้ลดให้ผมสี่พันกว่าๆไม่ถึงห้าพันผมซื้อครั้งแรกไปสองเครื่องสองห้าพันสองคุณผู้ชม วันนี้คุณน้องดีผมบอกมาเปิดร้านให้ผมมาเปิดร้านใหม่มั้ง <laughs> ไอ้ตัวนี้ครับคุณผู้ชม แรมแปดนะครับแรมแปดนะครับมาดูนี่แรม นะครับไม่ได้บันทึกแรมนะแต่ไปดูนั่นเอาดูที่กล่องเอาแต่ตัวนี้ Redmi สิบสองนี่แรมแปดครับหน้าหน้าจอขนาดใหญ่ครับ เอ่อ หกจุดเจ็ดนิ้วนะครับวันนี้มีสีนี้สีเดียวคุณผู้ชมในร้านหมดแล้วก็น่าจะขายดีเนาะ อันนี้มันจะเป็นสีเอ่อฟ้าเทาๆฟ้าๆนะคุณผู้ชม เอ่อสวยดีเหมือนกันครับสะอาดตาดีครับ วันนี้เราก็ จะถอดไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านเลยนะครับว่า เอ่อ เจ็ดสินค้าตัวอื่นผมไม่ดูแล้วครับเพราะว่าสินค้าตัวอื่นแรมแปดนี่ผมสู้ไม่ไหวครับราคา ราคานู่นนะครับเกือบแปดพันนู่นนะครับ ไม่ดูแล้วครับยี่ห้ออื่นผมไม่ดูแล้ว <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใจ เพราะผมซื้อมานี่ เครื่องที่สองเนาะของลูกสาวอีกเครื่องที่สามแต่เวลาเราใช้มันจะได้เหมือนกันนะครับเวลาถามกันจะได้จะได้รู้เรื่องครับเพราะว่าใช้ยี่ห้ออื่นปนกันเนี่ยผมสมองเสียหมดเลยครับ ก็ถือว่าภาพออกมาสวยนะคุณผู้ชม แรมขนาดนี้ราคาขนาดนี้หาซื้อไม่ได้ครับยี่ห้อนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับคุณน้องสวัสดีคุณผู้ชมทั้งบ้าน